สวัสดีครับคุณลุงป้าคุณน้าคุณอาและคุณพี่คุณน้อง
ผลงานเพลงต่อไป
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพี่ป้าน้าอาและแม่สาวหน้ามนสวัสดีคุณผู้ชมที่รักและกระผมที่เคารพ
หีเกี้ยวอยู่ใส่
<laughs>
เฮ็ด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 อะแม่ครัวแม่ครัว
สำหรับวันนี้มาแปลกนิดนึงครับผมมาเจอกันในคลิปลองสูตรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมสีลองเอาสูตรที่ผมใส่อยู่ประจำเนี่ยมาทำการเทรดกับ Time Frame สั้นๆ ปกติผมจะเทรดที่ เอช หนึ่ง เป็นหลักครับผม
อาการเป็นจังยาเด้ง
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมยังบ่เคยเห็นก็คือเอามาเทรดใน Time Frame หนึ่งนาทีกับ ห้า นาทีหรือ สิบห้า นาทีมื้อนี้ก็เลยจะเอามาลองเบิ่งซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เปิดออเดอร์เล่นๆไปแล้ว
เอคือกันจักว่าแอวไฟเป็นยา หรือว่าเป็น
อ่า อันนี้คือผมเปิดออเดอร์เล่นๆนะ เปิดไป ศูนย์จุดศูนย์สาม เพราะว่าอย่างเพราะว่าพอร์ตผมมีทุนอยู่ สามพัน เซน อันนี้พอร์ตจริงนะ ไม่ใช่พอร์ต demo เด้
โอ้เอวลัน
นี่คือของจริงเงินจริงๆ แต่ ยู เอส ดี ซี ก็เอ้ย ยู เอส ซี ก็คือเป็นเงินสกุลย่อยของหน่วย เป็นหน่วยเงินย่อยของสหรัฐ ยู เอส ก็คือสหรัฐ C ก็คือเซน เซนก็คือหน่วยย่อยของดอลลาร์
เสียงดัง ดังปัดปัด
ที่เห็นบวก ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม เซน อันนี้ไม่ใช่สองเหรียญ สองเหรียญ ถ้าเป็นบัญชีมินิหรือบัญชีดอลลาร์มันจะเป็น ยี่สิบสามจุดห้าห้า เหรียญมันบ่ล่ะ
คือเรา
แต่เซนเนี่ยคือ ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ เซน หมายความว่าผมเทรดได้แค่ ยี่สิบสาม เซนเองนะ ถ้าผมจะได้หนึ่งเหรียญคือผมต้องเทรดให้ได้หนึ่งร้อยเซนเท่านั้น
เอาจ้ะ มันเอาหวาน
ร้อยเซนก็คือหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็สามสิบบาท ตอนนี้ ยี่สิบสาม เซนก็สิประมาณ
ป้าห้องบึมพร้อมโอเครอสักครู่ โอเซซิกะเล็กอาฮอนแม่ครัวห้อง
ดี เอส ดี ทู อ้าว นี่เลย หนึ่งเหรียญเท่ากับ สามสิบบาท เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็เท่ากับ หก บาทครับผม
เฮ็ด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 
เมื่อนี้มีนอนฟาร์มอีกต่างหาก คือจะบอกว่าสูตรเนี่ยเนี่ย
เสิร์ฟเองนะคะแม่ครัว
จะบอกว่าผมคิดเองก็ใช่ แต่ว่ามันเป็นการที่ กลั่นกรองมาจากที่เขาสอนในเว็บไซต์ สอนในบทความตามบล็อก
เสียงดัง
หรือ
เอ
คนเก่งๆที่เขาสอนใน YouTube นั่นแหละ ผมก็ไปลองเฮ็ดตามเขาแล้วก็ลองเรื่อยๆเรื่อยๆ
เด้ง
เมื่อมันไม่สำเร็จตามเขา เราทำไม่ได้ตามเขา มันก็กลั่นออกมาเป็นสูตรของผมเองนะครับผม ปิดปั๊บ เดี๋ยวขอปิดแบบคนขี้เกียจ close all order ปั๊บ
เป็นน้ำเส้นจัง
โอเค ปิดไปละ บวกกำไรมา ยี่สิบจุดสามสาม เซน
ปัดลันปัดลันปัดเออแอวลัน
ทีนี้ผมจะเล่นยังไง
ลันปัดเสกแอวมันลันเฮ้
ผมจะออกออเดอร์ที่
ดังปัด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 แอวลันปัด
พันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม
ลันปัดเสียงแอวมันลัน
ผม
เสียงดัง
เบิ่งกราฟ day แล้วมันเป็นขาขึ้น และมันกำลังจะลง
บอกมีบ่
ผมเล่น sell เลย
เดาเพื่ออากาศ
ออก sell ที่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์สาม
เพื่อมันส
sell
วายเดาตามเสียงเพลง
โอ้ ไม่มีเสียง
ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโด
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย อีเวน อีเวน อยู่ใน อีเวน นะ เสียง พอผมเปิด sell ปั๊บ ความแม่นหรือเปล่าไม่รู้ ไม้แรก test ตลาดที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ทีนี้ผมก็จะเปิด ศูนย์จุดศูนย์หก
ผมมือแปะๆจังหูจัก
เป็นไม้แก้ไว้ แต่ทีเนี้ยถ้ามาเบิ่งอย่างเงี้ยกราฟหนึ่งนาทีหนึ่งเนี่ยมันเบิ่งบ่ฮู้ดอกครับ
มามา
มันเบิ่งบ่ฮู้ดอกว่าตรงใดเป็นแนวต้าน
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหนึ่งนาทีอ่ะมันต้าน มันต้านตลอดเนี่ยก็ต้านนี่ก็ต้านนี่ก็ต้าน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 
แต่ใส่บอกหักผู้ใดบอก
มันมันหนึ่งนาทีอ่ะมันเบิ่งบ่ออก
ที่ไล่บอกมาแล้วนายจึง
ผมต้องมาเบิ่ง เอ็ม ห้า
นับมือไปยังกูเฟซบุ๊กอะ
อ่ะ ถามว่าต้านตรงไหนบ่
แห่งเล่นแห่ง
เอ็ม ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก
แห่งพ่อแห่งเงา
เนี่ยตรงเนี้ยคือต้านหนึ่งผมก็บอก sell limit
คนบน
เนี่ยต้านหนึ่ง
บ่เอา
นี่คือหนึ่งนาที
สิคิดคือเฮาจุ่มแห่ง
แต่ถ้ามาเบิ่งที่หนึ่งชั่วโมงที่ผมเรียนปกตินะก็แค่นี้
สุขหลังใส่
ต้านที่สองก็อยู่ตรงนี้
ละแม่นว่า
แต่ถามว่าหนึ่งนาทีอ่ะ
เป็นเนื้อคู่
มันถามว่ามันสั้นไหม
ตอนนี้เพิ่นอยู่สาย
มันบริษัทเลยครับนี่หกร้อยกว่าจุดเนี่ย
สุขใส่กันคือ
เพราะฉะนั้นแล้ว
โลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่
ผมตรงเนี้ยผมไม่เอา
ไปใส่กัน
ผม
เสื้อคู่
ผมจะเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาก่อน
เพิ่นก็เหงาคือกัน
แล้วมาเบิ่งที่หนึ่งนาที ผมจะเลือกตรงนี้
ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ
เป็นหนึ่งต้าน
โอโอละนอ
ครับ ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ศูนย์จุดศูนย์เก้า
โสดกัน
อันนี้คือการ martingale ของผม เป็นการ martingale แบบ
คนโสดคนโสด
ตามสูตรคูณนะ บวกละ
เฮ้เฮ้เฮ้
ต้านนี้ผมจะเอาที่ตรงนี้
เออ
มื้อนี้จะพาไปกินชาบู
ต้องกระโสดต้อง
ก็เบิ่งที่ห้านาที
หาขวบมึงเอ้ย
สิบห้านาที
สุขหลังใส
สิบห้านาที มันลง หนึ่งชั่วโมง
คนที่เป็น
ฮะหนึ่งชั่วโมงอยู่แท่งนี้พอดีเลย
ตอนนี้
เนี่ยต้านที่สองกับแท่งนี้พอดีเลยเห็นไหม
มาเทบอกพี่สุข
ไอ้ผมเป็นต้านที่สอง
จังไกตี
ต้านที่หนึ่ง
ได้บอก
ต้านที่หนึ่งของชั่วโมงนี้ก็คือแท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้แล้วก็แท่งนี้ ผมเอาต้านที่สามที่เข้าไม้ที่สี่ที่ตรงนี้ก็ได้ แต่ยังไม่เข้า ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องใช้ตัวช่วย สิเฮ็ดจังใด เอา indicator indicator มาซอยนิดนึง ผมจะใช้ตัวนี้ครับ สาม level Z Z semaphore นี่แหละ semaphore ปึ๊บ
อยาก
นะ
เคียงคู่
เห็นไหม
ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกคนในหูแน่ตอน
เลขสาม
เพิ่นก็เหงา
คือ
กัน
แนวต้าน
แน่ได้บอก
ในจุดที่ผมจะเข้า
โพดนาวอว่าโอว่าโอ
สีชมพู
อยากมี
อันเนี้ยคือเลขสอง
ควงแขนไปกิน
คือแนวต้านหลอก
ไปใส่ก็ใส่เสื้อ
ส่วนเลขหนึ่ง
ในหูแน่
บ่รู้ว่าเบิ่งออกบ่นะ เนี่ย สีส้ม เอาเบิ่งสีเป็นสีส้มแล้วกัน สีส้มนี่คือเลขหนึ่ง
ขึ้นมาโพด
สีชมพูคือเลขสอง
ว่าโอ
อันนี้คือต้านหลอก
เนาะเอาอยากมีคนเคียง
นี่คือต้านหลอก
ควงแขนไปกิน
ต้านหลอกที่หนึ่ง ต้านหลอกที่สอง อันนี้ผมจะบ่เข้า
บอกเพิ่นในหู
ผมจะเข้าที่
อันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้
อันนี้ให้มัน อันนี้ให้มันเรียลไทม์ไปเลย
ว่าว่าโอว่าโอละเนาะ
ผมจะมาเข้าที่ต้านที่เป็นเลขสาม
เฮาสิได้พ่อกัน
ถามว่ามันอยู่ตรงไหน
โสดกะดอกกะดี
ตอนนี้ sell มันยังไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นขาลงอยู่ เราต้องนี่ เห็นนะ
เฮ้เฮ้
นี่คือแนวต้าน แนวต้านที่น่าเข้าที่สุด ตรงนี้ แต่ ด้วยความที่ เราจะเล่นสั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าสูงไป
โยโย่ผลงานเพลงต่อไปเที่ยวสปปลาวสักหนึ่งผลงานเพลง
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบหกนาทีแล้วจ้า อีกจักหน่อยกับที่ประกาศข่าวนอนฟาร์มแล้วอีก ยี่สิบเจ็ดแล้วอีกสามนาที ยี่สิบเอ็ดเซนสงสัยต้องเพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เริ่มจาก ศูนย์ ต้องเริ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซะละ
สิ่งที่กู
ศูนย์จุดศูนย์สาม มาเป็นตาชิแตกครับ
น้ำตา
กำไรหน่อยโพด
แทบอยากให้สู่นั้นนั้นกลับมา เพราะเขานั้นเห็นได้เจ้า
เอาแล้วครับ อีกหนึ่งนาทีครับผม อีกหนึ่งนาที
คนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ
จากไม้นี้ ปิด
จากเจ้าเรื่อยไปก็สัญญา
ปิด
จะบ่เจ็บคือกับคนเก่าฟังเอาไว้ใส่ใจ
ไม้นี้ ปิดไปสัก ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วกัน
ใส่ใจอ้ายนี่นะสิ
เหลือไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค เราจะเริ่มเล่นจากไม้แรกเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์สาม ยี่สิบสาม เซน ประกาศแล้ว Non-Farm จวดลงกากลงเรียบร้อย
บ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา
ขึ้นหน่อยแต่ว่า นี่ติ Non-Farm ขี่
อยากให้เจ้านั้นนั้นมาแนมกัน
บวกแค่พันหกสิบเอง ทองล่ะเป็นไงบ้างทองทองจวดลงมาหน่อยนึง อ่าเห็นไหมนี่แหละครับ คือสัญญาณบอกว่าสถานการณ์โควิดสถานการณ์โลกกำลังจะกลับมาแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติม ขันบ่มีหยังเพิ่มเติมทองลงแน่ๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ให้ดูข่าวที่ประกาศออกมาแล้วเป็นอย่างไร Non-Farm Payroll ประกาศออกมาเขียวครับผม Employment Rate ก็เขียวครับผมแปลว่าลงแน่นอนเพราะว่า ถ้า Non-Farm Payroll ออกประกาศออกมาแล้ว มันไปทางเดียวกัน กับ Employment Rate กราฟมันจะลง แต่ถ้าอันใดเขียวอันใดอันนึงเขียวอันนึงแดงกราฟมันจะไปแล้วกลับ
เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
ส่วนตัวเลขบ่ต้องไปสนใจหัวมัน
บ่เฮ็ดให้เสียใจจะหักสาวให้
ลงมาที่ล่ะกูวางไว้แล้วเรียบร้อยเพีย
ไปก็สัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้
โอ้โหนี่ก็ backtest ยังบ่เบิดอยู่
ใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและอายก็สัญ
โอเค จบประกาศ Non-Farm แล้วก็สิพักจักหน่อยสิไปหาสิแตกข้าวสิแตกน้ำได้บาทนี่
สัญญาจะเวทให้เจ้ามีน้ำตา
เดี๋ยวผมวางตรงนี้ไว้ก่อนละกัน
ผ่านมา
อู้หู
เดียว
ไหนดูห้านาทีมั่ง
อยากให้เจ้านั้นนั้นมาแนม
สิบห้านาที
มองได้ทั้งปลาเอ้าใส่ใจอายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและ
เดี๋ยวดิ
สัญญาว่าจะมีเพียงแต่
ศูนย์จุดสิบ
เจ้ามาหา กัน
ช้านะช้านะ
นะกันมาหากัน เฮ้เฮ้ หักไปปอได้เด้อ
ห้าสิบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตรงนี้ ตามสเต็ป ศูนย์จุดสอง ตรงนี้
ป้าผัวป้าห้องเดิมเดี๋ยวให้น้องๆจัดต่อให้นะน้องมะนาวนะ มันสิกายคิ้วมูซะได้
ผมบ่อยากเล่น buy นะ เรื่องของเรื่อง ผมก็เลยสิดัก sell จังอย่างเดียว ถ้าเล่น buy ก็คือผม buy แล้วตรงเนี้ย เนี่ย buy ตรงเนี้ย มันดีดกลับขึ้นไปจังหน่อยก็ปิดปิดปิด
ฉันก็เป็นสาวและเด็กอายุก็สาวก็ปีฉันบ่แม่นเด็กน้อยหมู่ผมก็มีหลายบ่คอยน้ำคนกันใต้ดอยสิคอยดูแลกันอีแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกไปใส่นี่เด้อ
เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเกิดสิเล่น buy ผม buy แล้วได้นี่
ชาตยานใส่สารพันเลาะ ให้แต่บ่มีผู้หนุ่มยันจะต้องไปละจะเป็นสิบ่มีกับสิสิได้ตอนนั้นเนาะสิก็เป็นสาวกันเลยว่า
โอเค พักก่อน หากินข้าวกินน้ำก่อน
เนาะโอ้ยฟังบ่ทัน ละแบบมีสเต็ปมวนแบบมีสไตล์เป็นผู้สาวยุคใหม่ใจต้องกล้าหน้าต้องรานส่วนกันมาเขาเทวอ่ะเห็นเร่งหน้ากระดานออกลีลาธรรมาตรฐานสไทยบ้านสะออน ฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดงงนั่นในเฝ้าเมื่อฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดมัดอ่อนในเศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าไม่แม่นเท่าเพลงสักฮอนได้คือเก่าหมอลำแกงมนก็เก่านี่แหละหมู่เฮาใส่สารพันลอ ขอลำซิงน้ำแน่จักกลอนกันกลับเมื่อนอนเมื่อนอนจัดให้น้องแน่จังหวะจังสี่พี่ลำในบ่เนาะอยากสิขอน้ำหมอลำใช้ตามสไตล์แบบนี้เด้อดังเด้อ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 เด้อเด้อดังเด้อ เอาโยกโยกโยกเฮ้ ฮึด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  วันนี้ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นระยะไกลนะคะ ถ่ายรูประยะไกลก่อนนะคะ
มาแล้วจ้า มาแล้ว
มุมก็มีหลายบอกคอยน้ำกันกันใต้ได้สักคอยดูแลกัน
มาต่อกันตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาที
เป็นผู้สักมักมวนอาหารตำสัญชาตญาณใส่สารพันเลาะ
เดี๋ยวปิดก่อน
ให้แต่ว่ามีบุญมีกันจะต้องไปเลาะจะเป็นสิบ่มีกันสิได้ตอนนั้นเนาะสิก็เป็นผู้สั่งกันเลยว่าหลายเถาะแต่ว่ากันสิสมบูรณ์กินกันไปเที่ยวตอนนั้นเนาะโอ้ย
ร้อยเจ็ดสิบเซน
สเต็ป
เหรียญกับเจ็ดสิบทีนี้
เอายกไปใส่ต้อง
ผมจะมาเปิด
สุดกันมาก็แถวเย็นเรียกหนากระดานออกลีลาธรรมาตรฐาน
ศูนย์จุดศูนย์สอง เซล
ชมพู
One two three four.
ฮอนโนฮอนโน
สอง
ฮอนผู้ใดงงได้เปล่า
ห่วย
ฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใด
สี่
ในเศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าไม่แม่นเท่า
หก
สักก่อนได้เฮือเก่าหมอลำแข่งบนก็เก่านี่แหละหมด
แปด
ใส่สารพันละอ เอาป้อนป้อนโอ้ขอบคุณเงินรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ตรงนี้เลยจ้าป๋าจ๋าเนี่ยกับเฮียซันค่อยนี่ขอบคุณค่ะ
สิบ
ขอบคุณรูปล้ออะไรยังใจดีอีก
มันวันศุกร์แล้วสิขึ้นไปฮอดนะบ่ มันสิขึ้นไปฮอดอยู่บ่
เฮ้เชอ อ้า
นี่
เฮ็ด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 
วิธีการเปิดออเดอร์ของผมอาจจะดูเหมือนสิ้นคิดนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันก็บ่สิ้นคิดดอก
เสื้อแดง
มันมี ถึงมันจะดูง่ายๆเหมือนสิ้นคิด แต่ว่ามันก็มี
ฮอนโนฮอนโน
เทคนิคของมันอยู่
ในเศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอน ผู้ใดสร้างเมยแม่นเท่าเฮงสักฮอนได้คือ
สิลงมาก็ลงมาเด้เฮ้ย
หมู่เฮาใส่สารพันลอ พอลำซิงน้ำแน่จักรอน
ลงมาแต่แม่หมอ volume ซื้อขายบ่มีละ เบิดละ
พี่ลำได้บ่เนาะอยากสิขอน้ำหมอลำใช้ตามสไตล์แบบนี้เด้อดังเด้อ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 เด้อเด้อ
โอเค จบแค่นี้แล้วกัน volume ซื้อขายมันบ่มีละ
ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่วัน วันหยังวะ หยุดอีกมื้อใดวะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์หน้า ไว้เจอกันใหม่ศุกร์หน้า สำหรับมื้อนี้ปัดติงแกดจวด